สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อ่าที่จอดรถของพระธาตุดอยสุเทพนะคะ แล้วเราก็ลงมาแล้วมีร้านอาหารมี ที่ขายเสื้อผ้าเยอะแยะเลย เรากำลังจะขึ้นไปไหว้พระธาตุดอยสุเทพกันนะคะ
คลิปเอ่ออะไรนะของเราก็จะมี คนที่มาด้วยก็จะเป็นสาวๆเท่านั้นเลยนะคะในสาวๆเลย ถ่ายคลิปถ่ายคลิป นี่ มันจะขอพรอะไรบ้างลูก
ขึ้นมาแล้วเมารถปวดหัวมากปวดขาด้วย โอ้ย รอดไหมเนี่ย ทริปนี้โอ้โห
ตอนนี้ก็คือเดินจากข้างล่างขึ้นมานะคะ ก็กำลังจะเดินไปตรงนู้น
คนทั่วไปไม่ได้ดี เกินกว่าคนไหน มีแค่ใจ
ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นเป็นทางขึ้นบันไดที่จะขึ้นไปวัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะ มีลิฟต์ใช่ไหมมันมีลิฟต์นะคะ แข็งแกร่งขึ้น มีกระเช้าขึ้นแข็งแกร่งอย่างเราก็ต้องขึ้นกระเช้าอยู่แล้ว
ที่จริงก็อยากจะขึ้นบันไดนะคะ แต่เกรงใจค่ะ คุณลูกเขาบอกว่าขึ้นลิฟต์ดีกว่าเพราะเราไหวนะคะ บันไดเราก็ไหวลิฟต์ก็ไหวค่ะพระธาตุดอยสุเทพค่ะ ซื้อตั๋วมาแล้ว เราขึ้นลิฟต์แล้ว คนละเท่าไหร่สามสิบบาท
ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจ Come inside of my heart if you're looking for answers. Look at the stars go a little bit faster.
ตอนนี้ก็มาถึงที่พระธาตุดอยสุเทพแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันค่ะ
It's Butter Bear, Butter Bear, your buttery best friend. Butter Bear, Butter Bear, I'll let you share you up. Butter Bear, Butter Bear, your buttery best friend. Butter Bear, Butter Bear, now take my friend.
B U T T E R, it's butter, butter bear. A friend is always there for love and care, will always share, never leave you in despair. You know who it is.
It's Butter Bear, Butter Bear, your buttery best friend. Butter Bear, Butter Bear, I'll let you share you up. Butter Bear, Butter Bear, your buttery best friend. Butter
เลยที่เธอบอกว่ารักต้องฟ้าภูเขาแม่น้ำต้องหานออกไปสักสิบอกเป็นล้านถ้าคำเธอร้อยฉันคงไม่คอยไปตามสักนิด ไม่ต้อง ไป ไม่ต้องมากมายอยากให้รักแค่เธอน่ารักเต็มสิบไม่หัก
ตอนนี้นะคะ หญิงสาวร่างกายบอบบางอย่างเราจะเลือกวิธีเดินลงกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมานับกันนะคะ ว่าบันไดมีทั้งหมดกี่ขั้น
โอเค
อะไรนะ
聪明伶俐的脑袋，我是爸爸妈妈未来的期待。我是无敌的无敌的小乖乖，我要
โย ถึงขั้นสุดท้ายแล้วหนึ่งเก้าเก้านะคะเลขเด็ดหนึ่งเก้าเก้าค่ะ อ่าหนึ่งเก้าเก้าบวกหนึ่งศูนย์เท่ากับสองศูนย์เก้านะคะ ไม่ได้ใบหวยนะคะสุปานีพานิชปากกาสุเทาจ้าไม่ได้ใบหวยนะคะหนึ่งเก้าเก้าบวกสิบ หนึ่งเก้าเก้าบวกสิบสองศูนย์เก้าค่ะไม่ได้ใบหวยนะคะ
ถึงตรงพื้นตรงนี้นะหนูนับได้สองร้อยสิบสอง
เท่าไหร่นะลูกอีกทีนึง
สองร้อยสิบสองสองหนึ่งสอง
สอง
สองสอง
สองหนึ่งสอง
อ๋อไม่ใช่สองสองสี่อย่างนี้ใช่ไหมไม่ได้จุดคูณใช่ไหม
เหนื่อยไหมลูก
ไม่เท่าไหร่ สองหนึ่งสอง
ไม่ใช่สองสองสี่นะคะสุปราณีพานิชไม่ได้ใบหวยนะคะ
ยายอันนี้เนาะยายซ้ำมุกแม่เนาะ เหนื่อยไหมลูก
ไม่เท่าไหร่
ขึ้นลงได้อีกสิบรอบ
ถ้าถึงตรงนี้นะได้สองร้อยหกสิบแล้ว
สอง
สอง
แล้วก็หก
ศูนย์
เดี๋ยวเราไปนับเพิ่มข้างล่างต่อนะคะ
ได้สามร้อยเก้าขั้นนะคะสามศูนย์เก้าขาสั่นหมดแล้ว มาถึงข้างล่างนี้แล้วนะคะขาสั่นมาก
ขาสั่นไหมลูก จากตอนแรกบอกไม่เท่าไหร่ตอนนี้เป็นยังไงคะ ได้เลย
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่งานนี้ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่งานนี้